สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้พบกับคำถามและคำตอบดีๆที่เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตครับ วันนี้ครับผู้ให้เกียรติร่วมตอบคำถามในรายการของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีนักธุรกิจพูดถึงเรื่องการแข่งขัน แล้วก็เลยถามเข้ามาส่งอีเมลมาหาเรานะครับคุณหมอเขาบอกว่าผมเองเนี่ยได้ยินว่าถ้าการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องดี และเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ เพราะจะทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนกระตือรือร้นขึ้นมานะครับ แต่ว่าเขาได้มีโอกาสปรึกษากับ upline บอกว่าเราเนี่ยอย่าเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย ให้แข่งขันกับตัวเองน่ะดีแล้ว ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรอกให้แข่งกับตัวเอง เขาก็เลยส่งอีเมลมาถามคุณหมอเลยครับเขาบอกว่าตกลงในกิฟฟารีนเนี่ยเราควรที่จะแข่งกับตัวเอง หรือเราควรที่จะแข่งกับคนอื่นครับคุณหมอ
มันเป็นข้อเท็จจริงนะคะว่าคนไทยเนี่ยไม่ชอบการแข่งขันค่ะนะคะ คนไทยไม่ชอบการแข่งขัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยใน Giffarine เองเราก็เข้าใจการแข่งขันกับตัวเองเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ง่าย มันเหมือนกับเรากำหนดวินัยของตัวเอง และทำให้ตัวเราเองเนี่ยยอมทำงานอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
แต่หมอจะบอกอะไรนิดนึงนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ฝันไม่ใหญ่ คุณอยากจะมีชีวิตอยู่ไปวันๆแค่พอมีกินมีใช้
อืม
คุณใช้ชีวิตและใช้ความคิดแบบแข่งกับตัวเองนี่แหละ อย่างน้อยที่สุดคุณก็ไม่ลำบาก แต่ถ้าคุณฝันใหญ่นะ คุณอยากจะมีอะไรอะไรที่ชีวิตนี้คุณไม่มี คุณอยากจะก้าวกระโดดไปจากฐานที่เกิด คุณต้องหัดแข่งกับคนอื่นค่ะ
อืม
นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกใบนี้เป็นโลกที่มีการแข่งขันรุนแรงด้วย ใน Giffarine เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยความเข้าใจค่ะอาจารย์เอกความเข้าใจคนไทยทุกคนที่เข้ามานะคะ
ครับ ครับ
หลายๆคนเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่เก่ง เหมือน upline ของคุณเนี่ยก็เลยแนะนำคุณว่าถ้าคุณยังขาดความมั่นใจเนี่ยเขาจึงแนะนำให้แข่งกับตัวเองเช่นตั้งเป้าให้ตัวเองว่าเราจะต้องขึ้นตำแหน่งนี้ในเวลาไหน
ครับ ครับ
บริษัทเองก็มีการแข่งขันที่แข่งกับตัวเอง
ครับ
ไม่ต้องแข่งกับใครอย่างเช่น Fantastic ไปเที่ยวต่างประเทศกำหนดยอดไปเลยยอดกลุ่มเท่านี้ในเวลากี่เดือนคุณได้ไปเที่ยวเลย คุณไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นเขาจะได้เท่าไหร่ คุณได้เท่านี้คุณก็ได้ไปละ
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็มองว่ามีคนบางคนที่ฝันเขาใหญ่ค่ะนะคะ เขาอยากจะถีบตัวเองและครอบครัวเนี่ยไปจากจุดที่เขายืน เขาลำบากมาเยอะละ เขามีหนี้เยอะละ
ครับ
เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้มาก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  เราก็จะมีการแข่งขันชนิดที่ต้องแข่งกับคนอื่นค่ะ เพราะว่าการแข่งขันแบบนี้ต้องรอบรู้ ต้องวิ่งเร็วนะคะ ต้องทำงานอย่างเข้มข้น ขณะเดียวกันต้องมองไปรอบๆตลอดเวลา มองว่าผู้บริโภควันนี้ต้องการอะไร มองว่าถ้าเราอยากชนะการแข่งขันกติกามันคืออะไร
ครับ
นะคะเราจะทำยังไงเพราะว่าลักษณะการแข่งกับคนอื่นใน Giffarine เนี่ยรางวัลหรือคนที่ชนะไม่ได้อยู่ที่การทำยอดขายมากกว่ากัน
อืมครับ
แต่อยู่ที่การทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จได้มากกว่ากัน
ครับ
ใครทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จได้มากกติกาจะทำให้คุณชนะการแข่งขันซึ่ง Rally Reward ก็ถือเป็นการแข่งขันกับคนอื่นที่รางวัลสูงสุดถึง1ล้านบาท
อืม ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีทั้งคนฝันใหญ่เราจะมีทั้งคนที่ไม่กล้าฝันอะไรขอแค่สู้กับตัวเองแต่ในที่สุดเนี่ยเมื่อผ่านการแข่งขันตัวเองและชนะใจตัวเองไปได้ระดับหนึ่งแล้วคุณต้องก้าวไปสู่การที่จะยอมรับที่จะแข่งกับคนอื่นค่ะ
อืม
นะคะเหมือน Giffarine เองเราต้องยอมรับว่าเรามีคู่แข่งทางการตลาดของเราเยอะแยะไม่ใช่เพียงแค่ขายตรงด้วยกันเท่านั้นแต่เป็นสินค้าค้าปลีก
ครับ
ที่มีต้องเรียกว่าผู้บริโภคคนเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นหมอเองกลับมองว่าคู่แข่งเป็นเรื่องที่ดีคู่แข่งทำให้เรามีชีวิตชีวาคู่แข่งทำให้เราไม่หยุดคิดอะไรใหม่ๆคู่แข่งทำให้เราตื่นเต้นและมีไฟตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าฝันใหญ่ก็ต้องคิดแบบนี้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับต้องแข่งทั้งสองอย่างนะฟังคุณหมอแล้วแข่งกับตัวเองก็ต้องแข่งแต่ว่าการแข่งกับคนอื่นไม่ได้หมายความว่าไปแข่งแบบชนิดเอาเป็นเอาตายแต่หมายถึงมองคนอื่นแล้วเราก็ต้องมามองตัวเองว่าทำยังไงเราจะ
ใช่ค่ะ
active มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ งานมันจะเข้มข้นมันจะแรงยิ่งวันนี้ต้องมาแข่งกับภาวะกดดันทางเศรษฐกิจอีกแข่งกับกำลังซื้ออีกคุณก็อาจจะต้องใช้พลังมากขึ้น
ครับ ครับครับ ครับ
แต่ว่าแน่นอนที่สุดเป้าหมายมันก็จะใหญ่ขึ้น
อืม
รางวัลที่ได้มันก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ
วันนี้อยากอยู่แบบพอมีพอกินหรืออยากอยู่อย่างมีความสุขมีอิสรภาพทางการเงินมันก็อยู่ที่วิธีคิดเหมือนกันนะคะ
ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะสร้างต้นทุนให้เราเนี่ยสามารถลงสู่สนามแข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะอยากแข่งแต่ไม่เตรียมความพร้อมเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราไม่สมบูรณ์แบบมากนักใน
ใช่ค่ะ ค่ะ หรือทำงานแบบขวิดไปหมดไม่มีวิธีการที่ถูกต้องใช้แรงเข้าสู้หมดแรงซะก่อนป่วยไปซะก่อนนะคะไม่ชนะด้วย
ครับ ครับ อืม เอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้าเรายังมีคำถามดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครับจะเป็นอะไรต้องติดตามกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งคุณหมอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ